เลยเนี่ยอ่าเราก็ต้องเปิดไว้นะคะเพื่อเขาจะได้ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้มๆไว้เนาะโอ้ยเราตายนู่นดูสิอู้หือลัำเตานะ โอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอ่เลยทาดแมวค่ะฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้าไปแล้วค่ะหนาวบ้ทางอากาศเย็นไปแล้วค่ะหนาวบ้ทางอากาศเย็นคงไม่พื้นแล้วนะคะ โอ้อันนี้อันนี้อวบมากเลยโอ้ดูพวงนี้ก็อวบมากเลยอหลังจากเจอติดลบไปหนึ่งคืนก็ใบผักคิตตูของดิฉันที่ฉันเอามาดมอยู่นั่นแหะเอานะคะพลิกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพลิกน่นนะหัวแรดิชนะคะก็เหลืองอ่อยเลยค่ะเพราะว่าพอเจอ ฝนตกค่ะอืมจะดอกไม้ยังสวยงามอยู่ัอลเตานะฮะโอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอะไรทั้งหนาวดอกไม้ที่งามอยู่กาา็งามงามนะคะความสวยงามก็ ía, ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะ ไอห,หัวแรดิชนะคะโอ้ยคงไม่โตแล้วเนี่ยตายโอ้ยอุบอวบเอาหลุดซะงั้นนะโอ้ตายนูนะโอ้โอน่เต็มหมดเลยค่ะความเหี่ยวความฉาำพังหนาวดอกไม้ที่งามอยู่ก็งามงามนะคะความสวยงามก็ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะ นะคะไม่รอดนะคะเฮ้ยทาดแมวค่ะฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้าเอาเอาจะต้องเปิดประตูให้เธออีกอาทาดแมวทำหน้าที่ทาดก่อนเอาไปอุ้ยแต่หอมอยู่นะผักสลัดก็ทนหนาวมากเลยนะคะมะเขือเทศย,ยังเก็บไม่หมดเลยเลยเนี่ย อ่ะเราก็ต้องเปิดไว้นะคะเพื่อเขาจะได้ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้าามแง้มไว้เนาะโอ้ดูสิที่งามก็ยังงามอยู่นะคะโอ้ขาบ้านก่อนค่ะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะบายบายไปแล้วค่ะหนาว ทั้งอากาศเย็นเด้เลยเนี่ยอ่ะเราก็ต้องเปิดไว้นะคะเพื่อเขาจะได้ออกไปทำธุระส่วนตัวได้เปิดแง้มไว้เนาะโอ้ยนี่นะคะฉ่ำฝนมากเลยโน้นะคะความเหี่ยวเฉานะคะเอ๊ยโยตรงนี้นะคะน้องแตงเป็นแม่แตงเฉาตายนะคะ ฉันก็ต้องทำใจผักของฉันทนหนาวไม่ไหวเฮ้ทาดแมวค่ะฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้าอืมนะคะฉ่ำฝนมากเลยโน้นะคะความเหี่ยวเช่านะคะนี่เป็นไรค่ะให้กำลังใจตัวเอง <laughs> แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไรเอา <laughs> เอาจะดต้องเปิดประตูให้เธออีกเอาทาสแมวทำหน้าที่ทาสก่อนเอาไปไอที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอที่สวยงามก็สวยงามอยู่ดิฉ่ำผลมากเลยเนีย่โอ้ยเนาะดาวเรืองไอ <laughs> หัวแรดิชนะคะโอ้ยคงไม่โตแล้เนี่ย ตายไปแล้วค่ะหนาวบร,รทั้งอากาศเย็นใน <c oughs> หัวแรดิชนะคะโอ้ยคงไม่โตแล้วเนี่ยตายบรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกฝนตกเชั <c oughs> <c oughs> ้น ก็ต้องทำใจผักของฉันทนหนาวไม่ไหวดอกไม้ยังมีอยู่นะให้สวยงามนะคะฉันก็ยอมเดินตากฝนเพื่อจะได้ <laughs> ดอกไม้ยังมีอยู่นะให้สวยงามนะคะฉันก็ยอมเดินตากฝนเพื่อจะได้ <laughs> แต่ดิฉันก็ขอเข้าบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าหน้าอ้หน้ามาก,มากเลยที่ก็เป็นอไอ้ที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอ้ที่สวยงามก็สวยงามอยู่ดิฉ่ำฝนมากเลยนี่โอ้ยเนาะดาวเรืองเอานะคะพลิกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพลิกนั่นนะหัวแรดิชนะคะก็เหลืองอ่อยเลยค่ะเพราะว่าพอเจอ <laughs> ดูแมวนั่งทำมิวสิกวิดีโอดะ ฝนก็ตกนะฝนก็ตกนะแซ่เหมไมาเข้าบ้านล่ะไอทีเหี่ยวเช่าก็เหี่ยวเชานะคะไอที่สวยงามก็สวยงามอยู่ดิฉ่ำฝนมากเลยนี่โอ้ยเนาะดาวเรืองดูสิที่งามก็ยังงามอยู่นะ,ะโอ้เข้าบ้านก่อนค่ะไปแล้วค่ะ หนาวบั้รทางอากาศเย็นไม่เป็นไรค่ะให้กำลังใจตัวเองแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไรไอ้าดแมวค่ะฝนตกนะคะบรรยากาศฝนตกจ้าฝนตกค่ะอืม จะดอกไม้ยังสวยงามอยู่ในหัวแรดิชนะคะโอ้ยคงไม่โตแล้วเนี่ยตายทั้งหนาวดอกไม้ที่งามอยู่ก็งามงามนะคะความสวยงามก็ยังมีให้ฉันได้ชื่นชมนะคะฝนตกค่ะอืม จะดอกไม้ยังสวยงามยู่แต่ดิฉันก็ขอเข้าบ้านก่อนนะคะเพราะว่าหนาวหนาวมากๆเลยที่ก็เป็นหัวโครบียังเก็บไม่หมดนะคะยังเก็บไม่หมดผักนะคะแล้ววันนี้ก็ฝนตกเดฉันก็ออกมาเก็บไม่ได้นะดูแมวนั่งทำมิวสิกวิดีโอด้ฝน,นก็ตกนะฝนก็ตกนะแซมเม ไม่เข้าบ้านล่ะฝนตกค่ะอืมจะดอกไม้ยังสวยงามอยู่อุ้ยแต่หอมอยู่นะผักสลัดก็ทนหนาวมากเลยนะคะมะเขือเทศยังเก็บไม่หมดใบไม้เนาะเปลี่ยนสีแล้วอะดูสิเหลือง อุ้ยสัตว์แ้ยู่ส่งนี้นะคะน้องแตงเป็นแม่แตงเฉาตายนะคะบรรยากาศฝนตกนะคะฝนตกฝนตกขอบคุณที่ชมคลิปนะคะบ๊ายบยเอาอาจจะต้องเปิดประตูให้เธออีกอาทาดแมวทำหน้าที่ทาาก่อนเอาไปยูนานี่ทนหนาวมากเลยเนี่ยดอกอันนี้ ดอกไม้ที่ทนหนาวมากเลยดอกอื่นะคะฉ่ำฝนมากเลยโน่นะคะความเหี่ยวเฉานะคะเพื่อลันเตานะฮะอ้ยสงสารดูน้องแตงนอนแอะไรคงไม่ฟื้นแล้วนะคะโอ้อันนี้อันนี้ อวบมากเลยอู้ดูพวงนี้ก็อวบมากเลยโอ๊ไม่เป็นไรค่ะให้กำลังใจตัวเองแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอะไรไอที่เหี่ยวเฉาก็เหี่ยวเฉานะคะไอที่สวยงามก็สวยงามอยู่ดิฉันฝนมากเลยนี่โอ๊ยเนาะดาวเรืองเอนะคะพลิกของดิฉันก็ไม่รอดนะคะพลิกน่ยน,นะ หัวแรดิชนะคะก็เหลืองอ่อยเลยค่ะเพราะว่าพอเจอ